เอาเฮ้ย สีส้มสีส้ม สีส้ม ขอพาครับผมผมกำลังหยิบไม้อยู่ครับ เหลืองเหลืองเหลือง เหลือง สีไหน แดงแดง ใช่วะ โอ้โหผู้หญิงคนนี้อยู่กับผม แดงอีก ไอ้ทันไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ เออเออโหเกือบแล้วเกือบแล้วกู สีเทา อ้าว อาย โอ้โห ไม่ดูสีเลย เอาอ่ะขอกราบสับ ขอกราบขอบ กราบสวัสดีคุณผู้ชมครับผม ดูกับช่อง RTR นะครับผม วันนี้ จะมาเป็นแบบที่ให้เรา เล่นสี เช่นอะไรพวกนี้ ทางคนเขาสักกระโดดก็ไป ไปก่อนละอาย ผมนี่มันโม้อะ เกมพร้อมในเก้าเอ้ยเจ็ดวิหกวิ เก้าผม พร้อมปะ เขียวเขียวเขียว อยู่ด้วยกันนี่นา เขียวอีก ผมทวนเอาเลขครับผม เขาก็ชอบไปไกลๆอ่ะ ผู้หญิงคนนี้ไปแล้ว เกือบไปแล้วกู เขียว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  โหแค่นิดเดียว ไม่น่าเลย ผมแพ้เลย ถ้ามันไม่มีเวลาเลย โอ้โห คืออะไร หนึ่งเส้น เส้นทางสีไหนสีฟ้ากัน อ๋อเอิงเอิงโรบัก เขาเอิงผิด ให้มีการแล้วด้วยนะ วันละสิบ เฮ้ยเฮ้ยมันสุ่มสัตว์ ให้ได้หากากมา เฮ้ยเกมเล็กไม่บอกกูเลย ผมอยู่กับสาวผมมันเอาเล็กจังเลย เขียวเขียวเขียว มันโคตรต้องจริงโกกวาย หรือไปแล้ว เฮ้ย เกือบเกือบแล้ว เฮ้ย ผมจะกากไม่ได้ สคิดเกมชัดๆ หายใจกัน เฮ้ย เพื่อนไปก่อนแล้วอ่ะ สีนี้เปล่า เออ โอ้โหเกือบไม่รอดแล้วผมอ่ะ ชนะสองครั้ง ได้ถ้วยรางวัลมาหนึ่ง ผ่านโคตรง่ายเลย ง่ายกว่าผีทีอาร์หลายรอบเลย คลิปสั้นๆไม่ได้ยาวผม ถ้าสีส้มสีส้มสีส้ม ใครอ่ะ เขาผ่านไปด้วยกันเพื่อน อาย เฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอ คนนี้อามาว่ะ เหลืองเหลืองเหลือง ผมไม่น่ากระโดดเลย อยู่ด้วยเพื่อน ขาดขบวนรถ เขาอยู่หน้าเนื้อ เฮ้ย เฮ้ยผมชนะ ชนะแล้ว หนึ่งเส้น ผมชนะผมยังเทพเลย เล่นกัน เฮ้ยถึงเรือโบนนี่โคตรสวยเลย ผมเป็นเทพนะครับผมผมเป็นเทพไหม เก่งมาก ห้าสีเขียว เมื่อกี้ผมจะเสี่ยงครับผมผมกลัว แดงแดงแดง ตรงนี้ เดี๋ยวอยู่อันไกลเลย เธอหลบอันนี้ เราเป็นคนใจดีในเพื่อน หลบมาเบคอน เราสีเขียวนี่เพื่อน สีเขียวมันดูไม่ออกครับผม หัวขาวผมดูไม่ออก เออคือแก๊ง เอาเบคอนนี่เข้าแก๊งกว่า ชนะสองครั้ง เพื่อน เออผมชนะแล้ว มาผมจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผม ไปกันนะครับ ชอบกดนี่อย่าลืมกดไลค์ครับผม ไออาร์มันเยอะๆนะครับ ไปครับบาย